การ
ครับ
โอ้อย่างเงียบเลย
เอาเลย เด็กเดียวผมไม่ตายดิเบอร์ นั่นก็แสดงว่าผมหลอดกับบอลนะแต่ว่าบอลเป็นฆาตกรใช่ปะ
มัน
อ๋อเออแพ้ใช่ปะ
ไอตัวโดนคนแรกตลอดเลยเหมือนกูเมื่อคืนอ่ะมึงอ่ะกูโดนคนแรกตลอดไอ้สัส ไอ้เหี้ยโอ้อะฆ่ากู ไอ้เหี้ย
ก็บอกว่าจะไปให้เหี้ย
อุ๊ยเสียงน่ารักอ่ะ
เอ้ยไอ้กวงไม่ไว้ใจกูเหรอมึงเดินหนีทำไมวะ
หลับแล้วมั้ง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อืม
เมื่อกี้อ่ะกูดูกล้องอยู่ แล้วก็เดินลงมาจะไปทำ quest แล้วก็เห็นศพอยู่หน้าห้องไฟฟ้า
มันน่าจะโดนไฟดูดตาย
เออมึงอะน่าสงสัยแล้วตอนนี้ไอ้สัตว์ จะจับฆาตกรได้เหรอ ไม่มีข้อมูลอะไรเลยเนี่ย กู skip โหวตไปแล้วกูไม่รู้ข้อมูลไม่มีข้อมูลอะไรเลย
กู skip
ข้ามเพลงเลย
เฮ้ยโหวตกันไปโหวตกันมาเหี้ย
มึงกล้าโหวตพี่กล้าได้ไง
แต่เมื่อกี้เหมือนชื่อกูขึ้นสีแดงนะ
เฮ้ย
อ๋อเหยียด
เฮ้ย
เฮ้ย
เลยก็ไม่
เจ้าตัวยอมรับเองแล้วเว้ย
ไม่แต่กูไม่มีปุ่มฆ่านะ
เฮ้ยแต่ก่อนเนียนว่าวะ
เออทำเนียนหรือเปล่าทำแบบไม่รู้เลย
เออ
อืม
เอ้า
เมื่อกี้ผมเดินเดินอยู่แล้วอยู่ดีโต๊ดก็ตัวขาด
ไม่เห็นฆาตกรเหรอ
ไม่ผมเห็นไอ้ตัวสีชมพูเดินผ่านโต๊ะแล้วตัวขาด
เอ้ย
ผมก็เลย
เดี๋ยวพี่ไม่ใช่
แล้วคราวนี้
โหวตเลย
ผมก็รีบมาเลย ผมก็รีบมากดโหวตเลย
บอกแล้ว
เดี๋ยวพี่ใส่ร้ายผมนี้ไม่ได้นะ
โอ้
เรียบร้อย ใช่ไหมวะ
ใส่ร้ายผมมาผมเป็นคนดี
กวง
มันไหมวะ
ชนะเออ
เรียบร้อ ไอ้กลัว
ตอนนี้
ตกลงใคร
ถูกปะเนี่ย
ไอ้กวางใช่ไหม อ๋อมันจะขึ้นแบบนั้นใช่ไหมอ่ะ
ชนะโอ้ก้านสุดยอดเลย
ไม่แล้วทำไมกวงฆ่าโต๊ะต่อหน้าผมอ่ะ
ไม่ตอนแรกผมคิดว่าพี่ไม่อยู่
เอาเหรอ
ตอนแรกพี่ยืนนิ่ง